ดินดี
ต้องมีชีวิต
ต้องมีชีวิต
เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำให้ดินมีชีวิต
ทำให้ดินมีชีวิต ดินดีน้ำดี ผลผลิตดี
ผลผลิตดี ทำให้ดินดีทำได้ถ้า
ถ้าตั้งใจจริง
ตั้งใจจริง ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของคนไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไร พอถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องฝากคำอวยพรสู่แก่กันแล้วก็อย่างกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยโอ้โห บุคคลที่เกี่ยวข้องกับท่านนี่หลายล้านคน
ครับ
ถือว่ามากที่สุดของประเทศไทยด้วย ท่านอยากจะ ฝากคำอวยพรดีๆไปสู่พี่น้อง เหล่านี้อย่างไรให้เขามีความหวังว่า
ครับ
<laughs> เชิญเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับ ก็ผมทวีศักดิ์ธนเดโชพล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็เนื่องในสุภดิถีขึ้นปีใหม่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมเองก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับเคารพถือโปรดจงดลบันดาลประทานพรนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ ให้พบแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการครับ
งานที่เพิ่งผ่านไปนะครับเป็นงานใหญ่ระดับโลกทั่วโลกรู้จักประเทศไทยทั่วโลกรู้จักในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ท่านพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนกับงานระดับโลกงานนี้ฮะวันดินโลกของเรา
ครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในตัวผมและชีวิตผมที่ได้มารับราชการนะครับที่กรมพัฒนาที่ดิน เพราะถือว่าเราได้จัดงานนะครับระดับโลกอย่างที่ทางพี่คำรณได้ได้กล่าวถึงนะครับ เป็นปีที่สิบนะครับ
อืม
วันดินโลกเนี่ยที่สำคัญคือมีการมอบรางวัล
ครับ
King ภูมิพล World Soil Day Award นะครับในปีนี้ประเทศที่เจ็ดแล้วที่ได้เราจัดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะครับโดยรางวัลนี้เกิดจากว่าประเทศไทยนะครับกับ เอฟ เอ โอ นะครับร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราที่พระองค์ทรงนะครับได้ศึกษาวิจัยเกี่ยวเรื่องการแก้ไขปัญหาของดินเพื่อประสบนิกรของประเทศไทยสำคัญคือตอบสนองต่อความมั่นคงเรื่องอาหารของของสหประชาชาติเนี่ย
ครับ
เพราะทั่วโลกเลยอขอพระราชานุญาตเนี่ยขอวันพระราชสมภพองค์ท่านเนี่ยเป็นวันดินโลกวันที่ห้า นะครับและประเทศในปีนี้ประเทศที่รับรางวัล คิงภูมิพล World Soil Day Award เนี่ยก็คือประเทศอิหร่าน
โอ้ครับ
นะครับก็มารับรางวัลและที่ภาคภูมิใจนะครับ ที่สำคัญก็คือกรมพัฒนาที่ดินได้รางวัลกินก้า World Soil Prize ซึ่งเป็นรางวัลของรัสเซีย
รางวัล โอ้เหรอครับ
ใช่ครับที่ว่าเราได้นำเสนอเกี่ยวเรื่องการจัดตั้งวันดินโลก การจัดตั้ง รางวัลคิงภูมิพล World Soil Day Award นะครับตลอดจนเรื่องของการสร้างเครือข่ายในการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ดินนะครับรักษาทรัพยากรดิน ปรากฏว่าเราได้รางวัลนะครับสิ่งที่น่า ที่เป็นที่ดีใจยิ่งสุดนะครับถือว่าเป็นประเทศที่ลำดับที่ที่มหามงคลเราเลย เพราะจัดมาแล้วแปดปีเป็นปีที่เก้าเราได้ประเทศที่เก้าครับ ตามลำดับนั้นก็ถือว่าตรงกับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราถือว่าเป็นลำดับมหามงคล ตรงนี้ก็ทางทูตรัสเซียก็มา ได้ ได้ถวายให้กับทาง สมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็พระองค์ท่านก็พระราชทาน มาให้ทางกรมพัฒนาที่ดินโดยผมเข้ารับพระราชทานในวันดินโลกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มหามงคลของพวกประสบนิกรของเราแล้วก็กรมพัฒนาที่ดินทุกคนก็มีพละพลังในการทำงานให้กับประชาชนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่สำคัญครับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคเกษตรกรนะครับหรือกระทั่งเรื่องของนิสิตนักศึกษาได้มาเรียนรู้นะครับโครงการพระดำริ หรือกระทั่งงานวิจัยต่างๆที่กรมพัฒนาที่ดินได้ทำเพราะเราของดีทั่วประเทศครับมาอยู่ที่ ศูนย์ วิจัยอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับที่ปากช่องซึ่งเราจัดตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบเอ็ดรวมเจ็ดวันนะครับก็มีเด็กๆเข้ามาศึกษามาเรียนรู้เรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำตรงนี้นะครับ
ต้องเรียนว่าเกษตรกรคือผู้ที่ ต้องมีความหวังและผู้ที่ต้องการความรู้ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง เขตทั้งประเทศแล้วก็ สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ถ้าเกษตรกรเขาจะเดินเข้าไปในจังหวัดเขาหรือตามเขตเนี่ย เราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆเขาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับอันนี้ก็ถือเป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่า ทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้จัดตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยหก นะครับตรงนี้โดยมีท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็น เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งกระทรวงพัฒนาการแห่งชาตินะครับก็มีหลายกรมเลยที่อยู่ในพื้นที่ก็โดยเฉพาะกรมพัฒนาที่ดินก็จะตั้งใหม่เพื่อมาดูแลเรื่องอะไรครับเรื่องการบริหารจัดการดิน ถือว่า สมัยนั้นเขาก็วิเคราะห์ว่าดินถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยในการทำเรื่องการเกษตรเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้นกรมพัฒนาที่ดินเองจะทำมีหน้าที่เรื่องสำรวจวิเคราะห์ดินหรือทั้งการวิจัยพัฒนาหรือจัดตลอดจนการทำแผนที่แผนที่ของดินว่าดินในจังหวัดนี้เป็นกลุ่มกลุ่มอะไรกลุ่มอะไรนะครับเหมาะจะปลูกอะไรนะครับเพราะเรามาวิเคราะห์เสร็จว่าเหมาะกับปลูกอะไรปุ๊บเนี่ยที่สำคัญคือมีธาตุอาหารเป็นอย่างไร
ครับ
เพื่อได้วางแผนในการปรับปรุงบำรุงดิน เพราะตัวนี้เองสถานีพัฒนาดินเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยพร้อมให้บริการพี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือกระทั่งภาคครัวเรือนอีก อยากจะรู้ว่าดินของเราเนี่ยมีสารประกอบอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเท่าไหร่ ก็สามารถวิเคราะห์ได้ วิเคราะห์ฟรีตรงนี้นะครับ หรือกระทั่งเรื่อง ปัญหาของเรื่องดินเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินเค็ม ดินอินทรีย์ ดินตื้น หรือการดินเปรี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถว่าจะวิเคราะห์มาแก้ไขปัญหาได้ในเชิงพื้นที่ อย่างเช่นแถวทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งมีโครงการใหญ่ๆ หรือแถวทุ่งรังสิตเหนือเนี่ยก็มีดินที่มีปัญหา อันนี้พูดถึงดินปัญหาเสร็จจะมองถึงเรื่องลักษณะของดินนะครับ ว่าดินไม่ดีกับน้ำไม่ดีด้วย กรมพัฒนาที่ดินก็มีหน้าที่ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ซึ่งตัวนี้มีอยู่ประมาณสักสามสิบเจ็ดล้านไร่ทั่วประเทศนะครับ หรือกระทั่ง ดินที่มีปัญหาห้าเรื่องเนี่ยไม่ว่าเป็นดินอินทรีย์นะครับ หรือกระทั่งดิน เค็ม ดินเปรี้ยว ดินตื้น ดินทรายเนี่ยมีถึงหกสิบล้านไร่ นะครับ ที่สำคัญคือไอ้เรื่องการชะล้างพังทลายของดินเนี่ย ที่มีการชะล้างหน้าดินเนื่องจากมีการกัดเซาะเวลาฝนตก อันนี้เราวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบแปดล้านไร่ ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยเจ็ดสิบแปดล้านไร่ ถ้าเราไม่มีการทำการอนุรักษ์ดินและน้ำหรือทำการป้องกันการชะล้างนะจะเกิดตะกอนเนี่ยตกไปสะสมในแม่น้ำลำธารเนี่ยปีหนึ่งไม่น้อยกว่าหกร้อยหกสิบหกล้านลูกบาศก์เมตร ถือว่าเยอะมากเลยครับ เพราะประเทศเราเนี่ยพัฒนาแหล่งน้ำได้ประมาณสักปีประมาณสักสองร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
แต่การตกตะกอนเนี่ย หรือการชะล้างมีถึง สามเท่าเลย เพราะต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ ก็ต้องมีการ ทำโครงการป้องกันการชะล้าง ซึ่งอันนี้ท่านรัฐมนตรี ช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านอัคราพรหมเผ่า ท่านให้ความสำคัญก็ได้นำเรื่องอันนี้ครับเสนอเข้าครม.เสนอเพื่อเป็นวาระแห่งชาติตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ป้องกันการชะล้างเหตุการณ์ต่างๆ ที่ว่าดินถล่มเนี่ยเพราะสาเหตุตรงนี้ นะครับ
ครับ
โดยอุปนิสัยของคน กรมพัฒนาที่ดินนะครับ บริการเกษตรกรแล้ว เพราะว่า สิ่งที่ยืนยันก็คือเรามีหมอดิน นะครับ หมอดินอาสา ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายของ กรมพัฒนาที่ดิน มีอยู่ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คนอย่างต่ำ เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เชื่อมโยงระหว่าง ข้าราชการกรมพัฒนาที่ดิน กับทางเกษตรกร นะครับเพราะ
ไม่มีช่องว่าง
ไม่มีช่องว่างครับ เจ็ดหมื่น กว่าคน
ครับ
ที่จะคอยดูแล พี่น้องเกษตรกรหรือชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นๆ คือสรุปแล้วคือมีทุกหมู่บ้านครับ หมอดินอาสา ก็จะมีเครื่องมือในการวัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวัดเรื่องของความเป็นกรดด่างของดินนะครับ หรือกระทั่งเรื่องของ วัดธาตุอาหาร ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สามารถวัดได้โดยหมอดินตรงนี้นะครับ โดยมีทางสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดนะครับ เป็นพี่เลี้ยงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ต้องการ ทางวิชาการเชิงลึกๆก็ส่งเข้ามาที่ในกรมซึ่งมีอยู่ถึงนะครับสิบสี่สำนักกองในกรมตรงนี้นะครับเบ็ดเสร็จทั้งกรมมียี่สิบสี่สำนักกองอยู่ข้างนอกก็สิบสองสำนักนะครับ อยู่ข้างในก็ประมาณเท่าๆกันนะครับ
ครับเพราะว่าวันนั้นที่ผมไปงานวันดินโลกอ่ะมีหมอดินอาสาท่านหนึ่งนะ โอ้โหอธิบายแบบ นักวิชาการอายเลยนะ
ครับ
ทำยังไงจะให้มันสำปะหลังได้ เอ่อสิบตันต่อไร่โอ้แกรู้ละเอียด
นั่นครับ นั่นครับคือเขา
ทุกกระบวนการเลยฮะ
มันรักโลกนะครับปกติเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยโดยเฉลี่ยจากสถิตินะครับประมาณสักสามตันกว่าๆต่อไร่
ใช่ฮะ
นะครับที่ที่สูงสุดนะเขาก็มีใช้จุลินทรีย์ในการทำให้ มันเนี่ยโตใช่ไหมครับตรงนี้หลายกระบวนการทุกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวโพดอีกก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ มีหลายหลายอย่างเลยเราใช้จุลินทรีย์เนี่ยเป็นตัวในการปรับปรุงบำรุงดิน และใช้ในการควบคุมพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับอันนี้เป็นผลงานการวิจัยของที่ในกรมตรงนี้นะครับในส่วนกลางและส่งออกไปเขาได้เป็นพอดอซึ่งตอนนี้ จุลินทรีย์มีถึงพอดอสิบห้าแล้ว นะครับ
ก็ก็เรียกว่า เรามีของดีช่วยพี่น้องเกษตรกรอยู่ทั่วไทยแล้ว
ใช่ครับ
ให้เร่งมารับไป
ครับ
<laughs>
มีไว้บริการนะครับทั่วทั่วไทยเลยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีหมอดินนะครับที่อยู่ประจำหมู่บ้าน
ครับ
ที่สามารถที่ว่าไว้โรคเบื้องต้นได้อะไรเงี้ยสามารถจะวิเคราะห์เบื้องต้นได้ลึกๆก็มาหาหมอใหญ่ในจังหวัดซะอะไรเงี้ยถ้าลึกมากก็ส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็คือทางอะไรที่กรมนะครับอันนี้เราสามารถบริการได้นะครับหรือกระทั่งเราเรามีบริการออนไลน์ด้วยนะครับที่จะส่งตรวจดินนะครับถือว่าเป็นการให้บริการอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ ครับ ก็ก็หมอดินก็คือตัวแทนชาวบ้าน หมอดินอาสาเหล่านี้ เขาได้ ค่าเบี้ยเลี้ยงอะไรตอบแทนไหมฮะ
อันนี้ไม่มีครับไม่มีครับทำด้วยใจจริงๆครับเพราะว่า
ไม่มีนะโอ้ทำ
เราทำด้วยใจและสิ่งสำคัญคือหมอดินเนี่ยก็จะคือได้รับการยอมรับจากพี่น้องเกษตรกร นะครับถือว่าเป็นผู้นำ ในด้านการให้เชิงวิชาการนะครับ
ครับ วันนี้ก็จากปากคำของท่านอธิบดี คนใหม่ล่าสุดของกรมพัฒนาที่ดิน คนที่เท่าไหร่นะฮะตำแหน่ง
คนที่สิบเก้าครับ
<laughs> วันนี้หวยออก <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากอย่างมากนะฮะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง